สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube นะครับผมวันนี้ผมเซลต้องนะครับมาพบกับอีกแล้วนะครับพามาชมตัวเตี้ยครับตัวรุ่นใหม่ล่าสุดครับเครื่องใหม่ตัวใหม่หน้าใหม่ภายในใหม่ใหม่หมดทุกอย่างครับราคาก็ใหม่ด้วยราคา 712,000 บาทสีขาวนะครับถ้าสีอื่นก็เพิ่ม 7,000 บาทนะครับวันนี้ผมพามาชมว่าแต่งยังไงบ้างนะครับตรงนี้นะครับหล่อมากนะครับเพิ่งแต่งมาเลยครับคันแรกของโชว์รูมนะฮะ นี่ผมเปิดไฟหรี่ไฟหน้าไว้ครับเพื่อความสวยงามข้างหน้าเป็นโลโก้ครับมิตซูบิชิไทรทันแบบนี้นะครับแต่ก่อนจะเป็นตัวไทรทันสปอร์ตแบบนี้ขออนุญาตครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่จะมีบล็อกมาให้เลยลูกค้าใส่ตามบล็อกได้เลยครับคนแต่งก็แต่งง่ายขึ้นชุดแต่งหน้าครับเป็นของ Extreme ครับ GT นะครับของ RBF นะครับแบบนี้รถเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยจะเป็นสีเทาดำสลับกับสีดำแล้วก็มีแถบสีแดงวิ่งให้มันดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล้อ ใบพัดนะครับผมแบบนี้เลยสีดำตัดสีแดงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวฝาครอบคาลิปเปอร์เบรกครับแบบนี้ครับสีแดงลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะครับผมเลือกแม็กเลือกยางได้เลยนะครับก็ตามโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นที่ 38,000นะครับ28,000ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับมาค่างวดก็จะเพิ่มมานิดนึงนะครับผมแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกเลยครับ ดาวน์100,000ก็ได้นะจ๊ะแต่ได้โดยไม่ถูกก็ทักมาได้นะครับด้านข้างตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งข้างๆใหม่ครับผม นี่เลยก็จะเป็นแถบสีแดงวิ่งแบบนี้ให้ดูสปอร์ตขึ้นตัวนี้เพิ่มเติมจากตัวเดิมมันจะมีตัวแถบกันกระแทกของมิตซูบิชิแบบนี้นะฮะกันรอยเวลาที่เราเปิดประตูนะครับก็จะกันกระแทกเวลาที่มันเขาเรียกอะไรจอดรถชิดกันอะไรเงี้ยแคบก็จะมีการกระแทกตรงนี้ให้นะครับด้านหลังก็จะเป็นล้อแม็กข้างหลังเป็นสปอร์ตมากชุดแต่งเนี่ยจะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับก็ สมัยนี้อาจจะนิยมท้ายห้อยแต่นี้คือเชิดเพื่อเวลาที่เราลงหลุมขึ้นเนินอะไรเงี้ยข้างหลังจะได้ไม่ติดนะครับผมจะพาชมด้านในนะครับ นี่เลยขออนุญาตนะครับมือจับเป็นตัวใหม่ครับแบบใหม่จับถนัดมือครับมากแล้วก็มีเบ้ามือจับตรงนี้ไทรทันนะครับก็สีดำนะครับเวลานี้มันจะกันรอยกันแหวนเวลาที่ผมเปิดแบบนี้นะครับเปิดมาแล้ว ผมพาดู ประตูข้างใหม่ดีกว่านี่เลยใหม่หมดเลยครับ ตรงนี้ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยผมหักล้อให้จะได้ดูสวยงามไหมพวงมาลัยก็เปลี่ยนใหม่ครับเป็น multifunction สามารถเก็บ รับสายโทรศัพท์ได้อะไรได้เขาจะมีตัว volume เสียงตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ไมค์ตรงนี้ ก็จะเป็นตัวใหม่สีส้มนะครับก็จะดูสวยขึ้นนะครับผมแบบนี้ ครับจอหน้าใหม่มาเลยแบบนี้เลยนะครับผมมีฟังก์ชัน FM วิทยุแล้วก็บลูทูธนะครับรองรับเขาเรียกอะไร เราสามารถบลูทูธเข้าไปแล้วเปิดเพลงอะไรได้หมดนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัว ออปชันให้เล่นเยอะมากมายเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัว แอร์ปรับเปลี่ยนใหม่ครับเกียร์ตัวนี้เกียร์เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ ขออนุญาตปิดแป๊บนึงฮะ ทีนี้เป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับผม6 speed เป็นเครื่องตัว2004นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเกียร์ถอยก็คือเราเข้าก็กดตรงนี้แล้วดันไปทางหน้าแบบนี้นะครับนี่เป็นเกียร์6นะครับเกียร์1ก็เข้าแต่ไม่ต้องยกขึ้นนะครับมี6เกียร์ให้แบบนี้นะครับเป็นเครื่องใหม่เลยนะจ๊ะสวยงามมากนะครับเบาะก็เป็นเบาะลาย สปอร์ต speed แบบนี้นะครับผมก็คือเป็นเบาะผ้านะครับลายสปอร์ตให้นะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนเบาะบายนะครับนี่ซื้อกับผมผมแถมให้หมดเลยฮะนี่ครับเบาะเป็นอกกระชับรับตัวมากครับผมก็คือ นั่งที่แบบเขาเรียกอะไร มันกระชับเวลาเข้าโค้งฮะลูกค้าเขาชอบมากครับสำหรับรุ่นนี้ ที่ไปทดลองมาหรือก็เอามาได้มานั่งนะครับ ด้านหลังกว้างครับเหมือนเดิมตามสไตล์ไทรทันนะครับผมนี่แข็งแรงบึกบึนทนทานแต่ดูสวยงามนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่เลยฟิล์มเซรามิก 3M นะครับโอ้ แน่นอนครับออโต้เฮาส์ต้อง 3M เซรามิกนะครับผมแล้วก็คุณภาพดีมากเจ้านายเลือกให้นะครับด้านหลังนี่เลยชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับผม นี่เลย ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องหลังนะครับก็คือตัวนี้เขาจะโชว์กล้องหลังนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ไททันตัวใหญ่เหมือนเดิมมีโลโก้มิตซูบิชิเหมือนเดิมใบพัดนะครับแล้วก็ที่จะเป็นตัวฟรีดีเซลเป็นเครื่องตัวใหม่นะจ๊ะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมข้างๆนะครับ นี่ ล้อแม็กนะครับจัดทรงเท่มากคันนี้ผมใส่เดิมๆให้นะครับ ก็ไม่ได้ปรับอะไรมาก ก็ตามสมัยนิยมแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้เขานิยม ท้ายห้อยๆหน่อยก็สามารถจัดได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกก็แจ้งทางเซลล์ทางผมได้เลยนะครับ ผมนี่ด้านข้าง นี้นะครับผม ลูกค้าสนใจท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อทางเพจได้นะครับ หรือทาง Facebook ได้นะครับ YouTube ทักมาสอบถามได้นะครับ ก็โปรโมชั่นสำหรับมีราชการนะครับ และส่วนลดเพิ่มมีลูกค้าบริษัทคู่ค้านะครับ แล้วก็ ลูกค้าเป็นเกษตรกรครับปรึกษาได้เลยรุ่นไหนได้อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไททันปาเจโร่เอ็กเพนเดอร์ครับมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้หมดเลยครับ วันนี้ผมเซลล์ต้องหรือผู้จัดการต้องขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านมากที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับทำมาหากินกันต่อไปนะครับ สู้ๆชีวิตนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ